สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel โอกาสสดใส WBC จัดให้น็อคเอาท์กำปั้นชาวไทยแบบนี้เลย เหลือแค่รอคำสั่งทางการ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง at พี วาย สอง สี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สอง สี่ ถือเป็นข่าวดีของ น็อคเอาท์ ซี พี เฟรชมาร์ท กำปั้นชาวไทยอดีตแชมป์สภามวยโลก WBA รุ่นมินิมัมเวท พิกัด หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ ที่ยังมีแผนไล่ล่าทวงแชมป์โลกคืนอีกครั้ง โดยไฟต์ล่าสุดกำปั้นชาวไทยวัย สามสิบสี่ ปี สามารถเอาชนะคะแนนโรแลนด์ โทโยกอน นักชกชาวฟิลิปปินส์ได้สำเร็จทำให้คว้าเข็มขัดแชมป์สภามวยโลกเอเชีย WBC Asia รุ่นสตรอว์เวทมาครองได้สำเร็จทำให้ล่าสุดจากการประกาศอันดับโลกใหม่ของสภามวยโลก WBC ในรุ่นสตรอว์เวทพิกัด หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ ประจำเดือนสิงหาคม สองห้าหกแปด ปรากฏว่าเจ้านูนมีอันดับโลกเข้ามาเป็นรองอันดับหนึ่งของรุ่น นอกจากนี้เจ้าตัวยังรั้งอันดับ ห้า ของทั้งสภามวยโลก WBA และองค์กรมวยโลก ดับเบิลยู บี โอ อีกด้วย จากอันดับโลกใหม่ในครั้งนี้เท่ากับว่ากำปั้นชาวไทยมีสิทธิ์ได้ชิงแชมป์โลกกับเมวินเยรูซาเล็มกำปั้นชาวฟิลิปปินส์แชมป์สภามวยโลก WBC รุ่นเล็กในไฟต์บังคับทันทีหากสถาบันมีคำสั่งลงมา ซึ่งที่ผ่านมานักชกชาวไทยแพ้เพียงแค่ครั้งเดียวในการทำศึกล้มแชมป์กับออสการ์ คาราโซแชมป์ชาวเปอร์โตริโกก่อนเสียเข็มขัดแชมป์สภามวยโลก WBA ไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมาสำหรับน็อคเอาท์ ซี พี เฟรชมาร์ท หรือชื่อจริงธรรมนูญนิยมตรงกำปั้นชาวไทยวัย สามสิบสี่ ปี อดีตแชมป์โลกรุ่นมินิมัมเวท WBA มีสถิติการชกชนะ ยี่สิบเจ็ด ไฟต์ชนะน็อก สิบ ครั้ง และแพ้เพียง หนึ่ง ครั้ง ต้องมารอกันดูนะครับว่าน็อคเอาท์จะได้ชิงแชมป์เมื่อไหร่ ขอติดตามอัปเดตข่าวสารความคืบหน้าของมวยได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ